สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะมื้อนี้นะคะเราจะได้แต่งแปลงเป็นชายนะคะ เราเตรียมตัวเปลี่ยนชุดมัดผมเรียบร้อยเราจะไปให้น้องซ่อนแดนเซอร์ของเรามัดผมให้นะคะ มัดหัวให้ไปกันเลยค่ะ เย็บ ซ่อนหนีไปใส่แล้ว
งงเลย
โอ้
สวัสดีพี่น้องปองโกพี่น้องปองปาย
วัด มาไล่ผู้ใดนี่
อะไรพี่แบง
ขึ้นโอ้ยแบงค์มีมาอะไรทุกวันเลยเนาะมีบ้านฮักเขาเลิศเขาปัง
ปังไง
ปัญปัญอยู่มา80 ปีปัญปัญยังไม่ได้มีทุกมือปันนี่
ความปังไง
นี่เลย ความปังมาก
ใช่ค่ะ
ถ่ายตั้งหัว บ่เห็นบ่เห็นเห็นตั้งหัวสวัสดีพี่แอนค่ะขอบคุณเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้ซอยหยุ่ม
โอ้ยชุกละหุมแห้งพี่น้องแต่ว่ากะโอเคเนาะแลน พี่น้องมันบ่เป็นแค่แป๊บเดียวเด้ปันไฟยังจัดเต็มอยู่เลยหมู่บ้านนี่เนาะมีนี่มีชุด
ทั้งตัวไม่ถอดอะไรสักอย่างแต่งเป็นหญิงแต่ไม่ได้คิดว่าจะได้ขึ้นชายเพราะคิดว่าฉากไม่ถึง
แม่น
เหลืออีก4 เพลง 4 เพลงพี่แอนซอยหยุม มานะพี่แอน แล้วก็ไบเออร์แล้วก็ใครอีก
แลนหูหลูประสาท
อุ้ยสุดยอดเลยเดี๋ยว ขอบคุณพี่แอนมากๆนะคะโอ้ย มาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาน้องซอนทุกคนนี่นะคนดิบมัดหัวให้เฮาไปเบิ่งสีหน้าค่าตาโอ้ยคนดิบมัดหัวให้เฮาโอ้ยบ่แม่นหรอ
แปลงร่างแล้วค่ะ
ไม่ใช่อะเราไม่แปลง
แปลงร่าง
น้องลงจากเวทีนะทุกคน
เดี๋ยว ยืมเก้าอี้แป๊บนึงเด้อ
นี่น้องซอนนะคะคนที่มัดหัวให้ เมื่อวานนี่ก็ยืมชุดเพิ่นนะคะขึ้นฉากสีเหลืองนะทุกคนมันเป็นงานแรกที่หนูถ่ายอ่ะเนี่ย นี่ แล้วเรามาดูกันเลยค่ะทุกคนมาถึงแล้วมาให้น้องแล้ว ให้นี่ตีลิขสิทธิ์วันนี้ บ่ดอกเนาะ ค่ะทุกคนอุปกรณ์มีปิ่นมีดอกไม้แล้วก็มีผ้า แล้วก็หัว แล้วก็มีผ้านี้แล้วก็มีซับกันกระตุกกันเจ็บเลย หวังว่าสิบ่ติดลิขสิทธิ์นะคะทุกท่านค่ะ
เดี๋ยวนี้น้องต่อยมา
แล้วก็ใส่อันนี้นะคะทุกคน บัดมื้อนี้มัดไว้บัดบ่หอด ฉากเนาะ
ฮอดว่ามานี่
บ่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจเลย
จักโมงแล้วอ่ะ
ตีไหนแล้วอะ
สิตี 3ละฮอดอยู่บ่พี่ปัด
ฮะ
สิตี 3แล้วดิ อีก 20 นาที
<laughs> พี่ว่าบ่หอดเด้แต่ว่าเจ๊จังไหนล่ะบัดนี้คันมันหอดเด้
20 นาที
คันมันหอดเด้
อันนี้แล้วฉากต่อไปเป็นฉากอย่าง
ตากันพี่สูแต่งกาย
บ่ฮอด100%
เด้
แต่ว่าเลิกตี 4เด้แต่ว่าเลิกตี 4ยังไงก็บ่ฮอด <laughs> เพราะว่าฉากต่อไปเป็นฉากเที่ยวนามาเป็นบอสที่เข้าไปยานานะ
ลิขสิทธิ์เด้นี่อุ้ยลิขสิทธิ์ จักตัดก็ได้ เอายังไงล่ะ มัดโหลด
มันโหลดเนาะ
เออ
ใช่นี่ล่ะคือเตลาโหลด
แม่น จังบ่ได้ยาก จังซี่เหรอ อยากแต่งเป็นหญิงกับบ่ได้แต่ง อยากแต่งเป็นหญิงก็ไม่ได้แต่งอ่ะ แต่งเป็นหญิงมันจังได้ติปแหม เอา บัดมื้อนี้บัดบ่ฮอด โอเค แล้วก็จะมีผ้าตรงนี้นะคะ อันไหนข้างหลังข้างหน้า
มอเห็นว่าเรา
เธออันไหนข้างหน้าข้างหลังอะข้างนี้
ทางนี้ทางหน้า
นี่
ไม่พอเอาสองสองไม่พอเอาสาม เอ้ยพี่ยาอยาก
อ่า
มอเห็นว่าเรา
ไอ้ก๊อฟไปแล้วเหรอ
คนไปหรอบอ ไปก็ไป ก็ไปก็ไป ฮะ
เธอเพิ่นไปจอดโดมบ่
อะไรจ้ะ
รถบัสถ้าไปจอดโดมบ่
แม่จ้ะ
นี่แหละคนมัดให้ <laughs> เห็นหน้าเราหรือเปล่าค่ะ ไม่โสดค่ะ <laughs> มีแฟนแล้วค่ะ มันสิขาดอยู่บ่
รีบดำ รีบดำบระบอก
มันสิขาดอยู่บ่
ก็น่าจะขาด เป็นตาขาดบอ
นี่เน็บไปเลยเนาะ บ่เห็นหน้าเธอ
โอเคจ้าเสร็จแล้ว
<laughs> ให้รางวัลน้องชายนะคะพี่น้อง
เตรียมตัวเตยราแล้วทีนี้
อุ้ย มัดหัวขึ้นเตยล่ะเก๋บ่ล่ะเหมือนว่าน่ะนะ <laughs> โอเคขอบคุณน้องซอนมากๆนะคะโอ้ยขอบคุณมากๆเกือบทั้งฤดูกาลเลย แล้วก็มีอีกคนนึงที่มัดให้เวลาน้องซอนไม่อยู่นะคะมันจะเป็นพี่ชายเรานะพี่ยังก็ซื้อเรา
จะอ้วกแหละ
เออ สวัสดีครับ
จะเก็บได้หรือยังเราอ่ะ เก็บแล้วตอนนี้นะ
จังไหน
สิฮอดฉากแล้วบ่
บ่มื้อนี้
หนาวหนาวเด้ ทำไมที่จนขนลุกอ่ะ
เย็นเลยล่ะ
มัน อุ้ย คนโสดเนาะ หนาวมันก็สิเพิ่มสองสามเท่าอยู่ล่ะ
เจ๊บาน
เฮ้ย ผู้ใดจับมา ฮะ หมั่นไส้จริงๆเลย หมั่นไส้จริงๆเลย ดูข้างหลังหน่อย สวยเวอร์ น้องสาวฉันสวยเวอร์ ไว้มันมาเด้อ ติปเตยล่าเด้อ โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ปันต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปัญปันนำเด้อค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่ากดข้ามโฆษณา เป็นกำลังใจให้ปัญปันด้วย ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย